เพื่อนๆบอกว่า เพาะเมล็ดพันธุ์ผักให้ดูหน่อยหรือเพาะต้นกล้าให้ดูหน่อยนะ มันก็ไม่ยากนะง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพาะยังไงนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ มันก็เริ่มจากซองนะเมล็ดเนี่ยเมล็ดพันธุ์เนี่ยบางพันธุ์น่ะอย่างพวกคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกเนี้ย มันใหญ่กว่าเม็ดงานิดเดียวเองเมล็ดมันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเพาะยังไงใช้ดินอะไรนะ ไม่ยากง่ายๆทุกคนสามารถทำได้นะ ของผมเนี่ยจะใช้ดินหมักนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆบอกว่าหมักแล้วไม่มีราขาวเดี๋ยวมาดูนะว่าของผมมีไหม แดดมันออกนะอาจจะมองไม่เห็นนะนี่ เห็นราขาวไหมเพื่อนๆนี่แหละ ผักจะชอบมากๆเลย นี่เห็นราขาวไหมเพื่อนๆนี่มันโดนแสงแดดก็ไม่ดีนะเดี๋ยวราขาวจะตายหมดเนี่ยเราจะใช้ดินหมักเนี่ย เอาไปเพาะเมล็ดพันธุ์ โอ้มีต้นไม้ขึ้นด้วยเนี่ยต้นไม้ขึ้นแล้วนะนี่ หมักจนต้นไม้ขึ้นได้แสดงว่าดินเนี่ย โอ้ต้นอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดดินเนี่ยเขาพร้อมที่จะ เอาไปปลูกแล้วต้นไม้ต้นละไม่รู้ต้นอะไรเล็กๆขึ้นได้นี่ก็แสดงว่าดินเนี่ย โอเคแล้วพร้อมแล้วมีราขาวด้วยนะ เพื่อนๆบอกว่าไม่มีราขาวก็แสดงว่ามันแฉะไปนะ ผมจะเอาดินหมักมาร่อนนะเพื่อนๆมองเห็นนะดินหมักนะ เราก็ร่อนดินนะ เอาเม็ดเล็กๆเพราะว่าถ้าเม็ดใหญ่ ผักมันจะงอกไม่ได้มันจะงอกยากนะ ก็ใส่กระสอบ เห็นไหมเม็ดก็ จะใกล้เคียงกันเท่าๆกัน แล้วแต่วิธีการนะว่าใครจะใช้อะไรร่อนแต่ขอให้ดินมันเป็นดินที่ละเอียดแค่นั้นเอง อย่างพวกนี้หยาบๆมันไม่ได้ ไม่ยากนะง่ายๆนะ เดี๋ยวนะเดินหรือเปล่าไม่รู้ เดินอยู่เดินอยู่นี่นะเราร่อนเสร็จแล้วนะ ไมค์ผมอยู่นี่นะแล้วก็อาจจะเสียงไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะถ้าวางไมค์มันจะทำงานง่าย เอากระจาดหรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีแต่รูต้องเล็กนะถ้ารูใหญ่ก็หาใบตองอะไรรองแต่นี่มันรูเล็ก เป็น กระจาดขนมจีน นี่นะ เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวไปปลูกไม่ทัน เมื่อเราได้ดินมาแล้วใช่ไหมร่อนแล้วนะเราก็ หัก ดูนะว่าของใครนะเพราะว่าเราใช้เจ้านี้แล้วมันโอเคอ่ะเคยใช้เจ้าอื่นไม่โอเคอ่ะ กว่าจะรู้เรื่องก็หมดไป30 วันอ่ะว่าดีหรือไม่ดีฉะนั้นเราก็ไม่อยากเปลี่ยนไง เพราะเราใช้ไม่เยอะซองเนี่ยถ้าปลูกจริงอ่ะ 3-4 รอบก็ได้แล้วก็ ราคาก็ช่างมันเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาเราก็เอายี่ห้อนี้นะเห็นนะว่ายี่ห้ออะไรไม่ได้โฆษณาให้นะเพื่อนๆถามว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยแหละ เจ้าเมล็ดพันธุ์ผักอ่ะเพื่อนๆก็คงรู้นะ ดูด้วยนะว่ามันยังไม่หมดอายุนั้นเดือน169ค่อยหมดนะ ก็ตัด เห็นชัดนะเพื่อนๆนะ เทออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันเหลือเราก็เอาเก็บเข้าซอง เนี่ย เทสูงหน่อยกระเด้งหลุดเนี่ยไปไม่หมดเลย เทเยอะก่อนไม่เป็นไรโหกระเด้งเลยนะ เดี๋ยวต้องพับแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาแมกนีตแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่เอา3นิ้วเนี่ยหยิบแล้วบี้โรยๆเอาทั่วๆไม่ต้องถี่มากถ้าถี่มากเดี๋ยวขึ้นมาทำ ไม่ทัน มองไปด้วยนะเนี่ยตาเราก็มองไปด้วยโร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 ยไป มันมีวิธีที่จะทำให้มันงอกเร็วด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาทำยังไงนี่ที่เหลือเดี๋ยวเรามาใส่ซอง เสร็จแล้วเราก็ดินเมื่อกี้เนี่ยที่เหลือเนี่ย โรยหน้าบางๆ ก็มีคำถามอีกต้องรดน้ำไหม <laughs> ใช่ไหมทุกคนต้องถามว่าทำไมต้องรดน้ำไหม รดไม่ได้รดแล้วเดี๋ยวผักเม็ดกระจายหมดต้องฉีด เอาแค่พอชื้นนะถ้าแฉะก็จะไม่งอกนะ ตรงนี้ต้องอย่าโดนน้ำเดี๋ยวงอกสู้ไม่ไหว พอมันงอกแล้วตอนนี้ปวดหัวอะไรต้องลงถาด เนี่ยในดินหมักจะมีหอยตัวเล็ก ถ้าหัวไม่ขีดอ่ะแต่มันน่าจะตายแล้วหรือยังไงเนี่ยเห็นอยู่เพราะบางทีมันแอบไปกินต้นผักเรา เอ๊ะทำไมผักต้นเล็กทำไมใบมันหายหาไงก็หาไม่เจอต้องมองไปที่ดินน่ะ ถึงจะเห็นมันฝังตัวอยู่ในดินมันหลบอยู่มันก็ฉลาดนะแต่เราก็ต้องจับออกให้หมดไม่งั้นผักเราก็หมด นี่นะ เอาแค่ชื้นๆพอเพราะดินมันแห้งนะเราก็กะเอาอ่ะ ประมาณ2วันก็น่าจะงอกผมก็ลืมไปแล้วไม่รู้กี่วันแล้วมันมีเทคนิคที่ทำให้มันงอกเร็วก็คือ <coughs> ให้มันร้อนนะให้มันอบ บางคนก็เอาไปใส่กระติกน้ำ กระติกน้ำแข็งอ่ะแต่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะไปตากแดดไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิความร้อนตลอดเวลาแต่ของเราไม่ต้องใช้วิธีนี้ พกมาแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าไม่เตือนอีก ความชื้นคงไม่ถึงข้างล่างแต่ว่า เราก็แบบเนี้ย แล้วไปเก็บไว้ใต้นู้นมันร้อนๆจะตากแดดก็ได้ถ้าตากแดดเดี๋ยวมันน้ำมันจะระเหยเร็วไปแล้วก็ซุกไว้ในนั้นน่ะ แล้วคอยมาดูกันนะมันจะงอกป่ะเนี่ยวิธีการขั้นตอนแรก ที่เราเพาะต้นกล้านะเราต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันงอกก็อีกขั้นตอนหนึ่งแต่คลิปเนี่ย บางทีอาจจะเผยแพร่คลิปเลยนะหรือถ้าไม่เผยแพร่ก็ต้องรอมันงอกเราต้องเก็บคลิปเอาไว้ก่อน มันมีหลายวิธีครับเครื่องผมมันเก็บ คลิปไม่ค่อยได้เก็บแล้วเครื่องมันอืดมันโหลดไม่ได้บางทีเราอาจจะ ลงแค่นี้แล้วก็ ส่งคลิปให้เพื่อนๆดูแค่นี้แล้วก็เวลางอก เราก็มาทำคลิปอีกทีนึง ใช่ไหมบางคนก็ตั้งแต่แบบนี้เล็กๆจนงอกจนลงถาดเพาะจนโตแล้วเขาเก็บคลิปแล้วมาต่อกันแต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นทำไป ส่งเพื่อนๆดูทำไปส่งเพื่อนๆดูนะ วันนี้วันที่18นะเดือน1 6 68นะ เนี่ย เดี๋ยวผมไปเก็บไว้ก่อนนะ เราก็เก็บไว้ตรงนั้นตอนเย็นเราก็มาดูสักทีหนึ่งตอนเย็นก็มาดูสักทีหนึ่ง ดูทุกวันอ่ะตอนเย็นๆดูว่าความชื้นยังมีไหมถ้าแห้งก็ต้องพรมน้ำห้ามตักราดนะตักราดเม็ดกระจายหมดเลยนะเพราะเม็ดเขาเล็กเนี่ยพรมแบบเนี้ยเล็กๆเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะ ครบถ้วนนะ วิธีเพาะต้นกล้าเพาะยังไงนะมันถึงจะได้ผักงามๆแบบนี้ เป็นแรงบันดาลใจเพื่อนๆว่ามันเริ่มจากใหญ่กว่าเม็ดงาแค่นิดเดียวเองนะแล้วมันจะแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ